สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Davika Channel นะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษมาก ๆ ค่ะ ก็คือวันเกิดของพี่น้ำพราวผู้จัดการของดาวิเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยดาวิจะมาทำคอนเทนต์เรามาดูกันว่า การจัดงานครั้งนี้เนี่ยพี่เกล้าใช้เงินไปกี่บาทค่ะ
How to จัดงานวันเกิดยังไงให้ได้กำไรดูไว้นะคะบล็อกนี้
ไปแล้วลูก ไปแล้ว มีเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์กว่าคือประตูมันล็อก เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ นี่ขอบคุณแม่น้ำพราวนะคะ เป็นดอกไม้จัดมาให้แบบพวกเรา
ว่าแต่เราจะออกได้เหรอ
เราจะรอดได้ปะ เราจะรอดได้ปะ เซอร์ไพรส์กว่า ออกประตูไม่ได้ เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์อีกแล้วเจอ3เซอร์ไพรส์เลย
เฮ้ยเขาจะไปลอยกระทงกันล่ะ
ไม่ใช่ลอยกระทง ของขวัญวันเกิด มันอาจจะดูเหมือนลอยกระทงนะคะทุกคนแต่มันไม่ใช่โอ้มันหนักจังเลยบอกพี่เกล้ามารับเองได้ไหมก็ไม่มีแรงแล้วบ่นพี่ไม่บ่นเก่งมาก
อุ๊ยอะไรอ่ะ
มีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้
<laughs> อะไรอ่ะ ดูได้ยัง
ลอยกระทงวันแรก ลอยกระทง
ทำไมใหญ่แค่อย่างนี้
ลอย
น่ารักมากขอบคุณมากนะ คะ
Happy birthday
อุ้ยน้องใหม่หนักมากเดี๋ยวลง
พี่เกล้า พี่เกล้าอยู่นี่ backdrop อะ
ทำไม
ไม่เล็กไปฮะ
เดี๋ยวให้เขาเหยียบขึ้นให้
ยืนคนเดียวเต็มแล้วเนี่ย ไหนลองยืนนี้ลองยืน
เหมา ไม่ได้
ตอนนี้มีปัญหานะคะทุกคนเราต้องขยับ backdrop ขึ้นนิดนึงเพราะว่าเจ้าของงาน
บัง backdrop
ยืนคนเดียวบังมิดเลยอะ ทุกคนคะตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะตอนนี้เป็นเวลา 5:44 น.แต่พี่เกล้ายังไม่ได้แต่งหน้าทำผมเลยแล้วนะแขกมา 6 โมงค่ะทำยังไงดี
ทุกคนเขารู้นะว่าเวลาที่ลงรายการแล้วไม่ใช่เวลาจริง
ว่า
มันเป็นเวลากระเทย
แล้วแม่ให้หนูมาเวลาจริงทำไมอ่ะ
หนูเป็นผู้หญิงไงหนูรู้ว่าเวลากระเทยมันคืออะไรเวลากระเทยคือเลท3
อ้าวทุกคนจะมา 3 ทุ่มหรอพี่เกล้าทำไมถึงจัดงานที่ดาบ้านพาวคะพักไปหลายปีมากๆเกิดอะไรขึ้น
โควิดไงคะก็เลยต้องหยุดไปเพราะจริงๆอ่ะที่บ้านพาวเนี่ยตอนนี้ทำการขายแฟรนไชส์ไปทั่วโลกแล้ว
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้วก็ทีเนี้ยแม่ก็ถือว่าตอนเนี้ยต่าง
แม่เดี๋ยวก่อนใจเย็นแม่จะขายแฟรนไชส์อะไรใครซื้อ
ที่ดาบ้านพาวก็เลยตอนนี้หลายๆประเทศก็รู้สึกว่าเรียกร้องว่าเอ๊ะทำไมประเทศแม่ไม่จัดก็เลยต้องจัด แล้ววันนี้ก็เราไม่ได้แค่จัดที่ประเทศไทยนะเพราะว่าเราจะมีการ
อ๋อ
live broadcast ทั่วกัน365ประเทศทั่วโลก
เตรียมขายลิขสิทธิ์
อ๋อเต็มขายลิขสิทธิ์
ใช่
ชุดพี่ใหม่นี่เป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้
วันนี้ก็ต้องสมฐานลูกแม่นิดนึงทุกคนถ้าไม่ใช่วันเกิดพี่เกล้าก็ไม่เต็มที่ขนาดนี้ค่ะพูดเลยวันนี้ก็เป็นตัวแทนของจังหวัด จังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัดอะไรอ่ะ
อ๋อชลบุรีค่ะ พัทยานะคะ เดี๋ยวลองดูว่าชุดดาวิจะเป็นยังไง พี่เกล้า
ว่า
งานนี้ลงทุนไปกี่บาท
เยอะมากนะ
เท่าไหร่ทำไมเห็นเนี่ยมีสปอนเซอร์นี่คือเขาช่วยอะไรบ้างคะ
พี่ก้าวอันนี้
วันนี้มีของน้องชาติเขาเป็นสปอนเซอร์ใจดีน่ารักมาก support เงินรางวัลให้กับบรรดาสาวงามที่เข้าประกวดธิดาบ้านพราว
อ๋อรางวัลเท่าไหร่อ่ะวันนี้
เงินรางวัลและของรางวัลทั้งหมดมูลค่า 150,000 บาท
ซึ่งพี่เกล้าไม่ได้จ่ายเลยถูกไหมคะ
พร้อมกับ gift set ต่าง
ไม่
ค่าสถานที่ได้จ่ายไหม
ฟรีค่ะหนูจ่าย
ก็เป็นสปอนเซอร์ไงลูกรัก
หนูเป็นสปอนเซอร์ให้ค่าสถานที่ไม่ได้จ่ายค่าจัดงานน้องสาวจ่าย
ๆอ่า
ค่าเครื่องดื่มก็มีสปอนเซอร์นิดนึง
ค่าเครื่องดื่มมี โต๊ะจีนเนี่ย
ไม่ใช่โต๊ะจีน chef's table ตบปากเลย fine dining
ไม่พี่ก้าวแต่พอตอนเอากล้องไปเจาะตรงน้ำจิ้มอ่ะดูออกเลย
น้องใหม่ ไม่ได้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแปลงเมนูทั้งหมดแล้วนะ
มีไข่เยอะมาปะเนี่ย
ไม่มี
อ๋อ
เอาตอนนี้หนูยังไม่เห็นพี่เกล้าจ่ายอะไรเลยจ่ายค่าอุ้ยดอกไม้พี่เกล้าต้องจ่ายแน่นอนถูกไหมดอกไม้ดอกไม้
October Flower ของน้องไอนะคะน่ารักมาก งานสวยดูดีมีสกุล แถมเดินเข้ามาปุ๊บ มีกล้อง360
โอ้โหอันนี้ต้องจ่ายแล้วล่ะกล้อง360ดังฮิตอันนี้ฮิต
องศาอีก สปอนเซอร์สิลูก
แม่จ่ายอะไรบ้างเนี่ย ATK เนี่ยที่อยู่หน้างานเนี่ยแม่จ่ายป่ะ
จ่ายเงินค่ะจะมีบริษัทที่ไหนมาสปอนเซอร์ ATK บ้าเปล่า จ่ายแพงด้วยเนี่ยเป็นหมื่นเลยอ่ะ
นี่ตอนนี้นะทั้งงานเนี่ยเพิ่งเห็นพี่เกล้าพูดจำนวนเงินมาว่าจ่ายไปแล้ว 10,000 นะรู้ว่าแม่เนี่ยชีวิตกูเก่งอย่างเดียวแม่เนี่ยชีวิตตัวเองเก่งด้วยตอนเนี้ย
พี่เกล้าทำไมใช้ธีมนี้อ่ะ
อะไรนะ
ธิดาวานอนอะไร
ที่ดาบ้านพราว
อ๋อเอามาตั้งใจใช่ไหม
ธิดาบ้านพาวเนี่ย
ธิดาบ้านพราว
มันเป็นมาตั้งนานแล้วจากอันนี้เป็นครั้งนี้เป็นปีที่14แล้วเยอะไปปะเยอะไป
มึงเพิ่งรู้จักน้องกี่ปี
รู้จักมาปีที่3เขารู้สึกว่ามัน success มากครั้งแรกจัดเสร็จเอ๊ะต้องให้คนอื่นพูดเนาะอันเนี้ยว่า success
เฮ้ยมัน success จริงๆทุกๆปีเนี่ยจะมีคนเข้ามาเนาะแล้วแต่งตัวกันแบบจัดเต็มเหมือนคนมาปล่อยของอ่ะวันนี้เหมือนสนุกสนานกันจริงๆนะแม่เนาะเก็บความเครียดมาแล้วก็มาปล่อยในงานแม่
ทำงานกันมาแล้วก็ปล่อยอยากให้ทุกคนมาปลดปล่อยทุกอย่างที่เราหมดเลยพี่อยากไปที่ใครเครียดให้กับทุกคนใครเครียดมาปลดปล่อยที่ก้าวได้
ใช่ ใช่
แปลกๆนะคำพูดแบบ
นะคะ
มันเริ่
แปลกๆนะ
มแปลกแล้วอ่ะ
ในหัวกูคิดเป็นภาพแล้วนะ
วันนี้พี่เกล้าเตรียมมากี่ชุด
3
ธีมอะไรบ้าง
แม่อันแรกของแม่เขาบอกเป็นของดีประจำจังหวัดแม่ก็เลยนึกถึงแม่อยากเป็นของดีของวากันดาแม่ก็ต้องเป็นควีนรอมนา
มีคนเอาไปทำสังขยาจริงๆ
ก็คิดว่า EP น่ะเอามาจากถังขยะแหละ
ไม่อันนี้เครื่องหัวกูนะแต่ใครห้ามเผลอวางอย่างนี้นะแม่งทิ้งกันชิบหายเลยถังขยะเอากระถางต้นไม้มาใส่บ้าง
ปลูกได้เลย
ปลูกได้เลย
พี่คงไม่รู้ว่าหนูไม่ได้มาเล่น
แปลกใจว่ากระจกเอามา นี่ไง
บอล
ๆใหม่บอกว่าวันนี้ให้ใหม่ได้ที่หนึ่งอ่ะใหม่ไม่เอารางวัลไม่เอาเงินไม่เอาเงินขอให้ได้ที่หนึ่ง
ไหล
แล้วพี่กาวบอกว่าอะไรปะพี่กาวบอกว่าโอ้ดีลูกแม่เอา
ถ้าเกิดว่ารางวัลที่หนึ่งก็คือจัดงานวันเกิดยังไงให้ได้กำไร How to จัดงานวันเกิดยังไงให้ได้กำไรดูไว้นะคะบล็อกนี้
จัดได้ปีเดียวแหละถ้าจัดแบบเนี้ย
ไม่
โอ้
ยอม
คือเขามันหนีกันหมด
ไหนอะคน ไหนอะคน
คุณเบนซ์มาคนแรกของงาน
ใช่ เพราะว่ากลับคนแรกเหมือนกัน
แล้วก็
มี
คนนี้
มาด้วยอีกร่างหนึ่ง
มาคนที่สอง แล้วก็กลับคนที่สอง
ไปไหนกันอะ
ไปงานแต่งต่อ
ใช่ แต่วันนี้คืองานสำคัญจริงเราต้องมา
ไหนข้าวอยู่ไหนอะ
หมดแล้วยายก้าวกินหมดแล้ว
ก้าว
ก้าวกินหมดแล้ว
แล้วไปอีกงานหนึ่งใส่ชุดอะไร
เบา
สวยๆ เบา
ไม่คือตอนแรกนางบอกว่านางใส่ชุดนี้ไปงานแต่งงานนี่ก็บอกว่า
กูขี้เกียจแล้ว
มันคือสีขาวปะวะ
ไม่มาสีเหลือง
บอกว่าสีเหลือง
ๆ ขาวขาว
ชุดอะเป็นสีน้ำตาลเลย
อ๋อเอาลองพื้นป้ายเหรอ
เอาชุดนี้ไปใส่ปะล่ะไปงานแต่ง
เออได้ไหม
ได้เดี๋ยว
บอกว่ากูขอยืมหน่อยได้ไหมมึงชุดมันแพงอ่ะ เยี่ยมมาก
ไม่ เพราะว่าถ้าสมมติว่าให้เจนนี่ยืมอ่ะ ชุดจะกลับมาเป็นสีน้ำตาล
โอ้โห
กระเป๋า
ดูกระเป๋าไปแล้วสีกระเป๋าไปแล้ว
รู้บอกว่างานวันเกิดพี่เก้าพี่เก้าไม่เสียเงินเลยสักบาททุกอย่างเป็นสปอนเซอร์
รู้ปะเนี่ยรู้ปะเนี่ย
จริงเหรอแกเขาเก่งมาก
คือสปอนหมดเลย
อันนี้ก็สปอนเซอร์เหรอคะ
นี่สปอนนั่นสปอนนี่สปอน
อันนี้มาช่วยเพราะว่าวันเกิดทุกอย่างสปอน
อ๋อมึงก็มาทำฟรีเหรอ
เปล่าที่ทำในนามใหม่ดาวิกา
อ๋อดาวิกาก็ฟรีใช่ไหม
อ้าวเดี๋ยวสถานที่อะคะสถานที่อะคะ
สถานที่ก็ฟรี
อ่ะแป๊บนึงนะ พอพูดว่าสปอนปุ๊บทุกคนบอกให้หันหน่อยเพราะ backdrop ก็สปอนช่วยถ่ายให้เห็นหน่อย ช่วยถ่ายให้เห็นหน่อยค่ะ ว่าแต่อาหารเสิร์ฟตอนไหนหรอ
กินหมดแล้วพี่เกล้ากินหมดแล้วนี่ให้เขาบอกตั้งแต่แรก เขาบอกตั้งแต่แรก
สปอนคือแค่นี้หรอ
นั้นมาตีมอะไรคะวันนี้
วันนี้เหรอคะมาในธีมแบบนั่งเรือมาไกลเลยค่ะ มาจากต่างประเทศแต่ว่ามาลงที่นครศรีธรรมราชนะคะ
มีอารับห่วงยางไหมคะดาวิเป็นห่วงยาง
ว่ายเก่งว่ายเก่งอยู่แล้ว วันนี้ดีใจค่ะมา happy birthday น้องแบบเขาบอกว่าให้แบบแต่งมาให้แบบคือเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว
มีชุดนี้อยู่แล้ว
อยู่แล้ว ใช่ก็แบบหยิบมาจากตู้แล้วก็มาใส่ค่ะ แล้วก็หมวกก็
แม่คือแม่ เป็นหัวเหมือนกันเนอะ
นิดนึงแต่ว่าได้อยู่
ดาวิจะได้ที่หนึ่งแล้ว เจอพี่นิสาเข้าไป วี คนชื่อวีเหมือนกัน
ไม่เชื่ออะไรรู้ไหม จะแต่งอะไรอย่างนี้แล้ว แล้วร้านบอกว่าอะไรวะ หมดแล้วไม่มีขายแล้วเพราะว่า
ลูกโป่งหมดไปอยู่ที่ใคร
เหมาหมดแล้ว
ดาวิกา
ดาวิกาจ้า แล้วคือยังไงอ่ะ ก็ชนะไปเลยไหมอ่ะคืนเนี้ย
แล้วหล่อนจะชนะอีกกี่ปีจะเอายังไง ต้องบอกว่าเยดาวิน่ามันเป็นชนีที่แต่งตัวแรงกว่ากระเทยนะ ยอมนะ
แหมจากภาพอ่ะ จากภาพอ่ะกล้าพูดเราอ่ะ
มีอะไรอยากบอกพี่เกล้าไหมสั้น
รักพี่เกล้ามากอยู่ด้วยกันมานาน จริงๆผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะแล้วก็จะดูแลตลอดไป
น่ารักมากใช่เดี๋ยววันนี้ร่วมจอย
รักแม่มาก นะขอบคุณที่มามากขอบคุณมากมาก
ร่วมจอย ไม่งานแบบขอบคุณแบบเจ้าภาพ
ไม่ดีใจแทนแม่ที่นิสามานี่คือตัวท็อปแล้วนะ
ไม่แล้วกูขอเมานิดนึง
ตัวท็อปในวงการ
เยเก้าปล้นฉัน ตอนฉันเมานิสาไปสปอนให้แม่หน่อยสัก50,000ก็ยังดีหัวแม่แม่รวยชิบหายแม่จะเอาอะไรจากหนู เออกูขอ50,000
ก็นี่ก็งงอยู่เนี่ยงานนี้ทั้งงานนางไม่ได้จ่ายเลยนะ นี่อ่านในงาน fine dining
อ่ะ fine dining ที่ว่าคือ
นี่เลย
ฉันอุตส่าห์ดีใจมาจะได้
ไปกินข้าว
เสีย 50,000อย่างน้อยได้กินอะไรเลิศๆอ๋อรู้แล้วทำไมดาวีมันผอมอย่าก้าวเลี้ยงแค่นี้ต่อวัน จบ
แรงมาก รอดอะใคร
ธีมอะไรอะคะ
มังกรนครสวรรค์
เอาไปเลยเอาไปเลย
อยู่นี่เหรอ
ก่อนไม่ใช่อยู่นี้มันก็อยู่นี้ ขอพรหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะขอให้
แต่งขอบคุณมากแต่งหน้านานไหมคะ
ไม่นานแป๊บเดียว
ชุดมันดูเดินลำบากเลยพี่เนาะ
ใช่มาเลยทุกคนพี่รัก ไม่พองลม พี่รัก พี่รักช่วยไม่พองเหรอคะ
ทำไม่เป็นอ่ะ
ทำยังไงอะธีมอะไรก็ไม่รู้อะธีมอะไรคะ
พิจิตร
อ๋อพี่
ไก่ทองชาละวัน ภาพไม่ออกอุ้ยนี่จระเข้มาแล้ว
น่ารักมากน่ารักมาก โอเค โอเคไป ลุงลุย เรามาดูนะคะรีวิว fine dining fine dining ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะมันยังเป็นก้อนกันอยู่เลย หิวหรอ น่าจะเป็นไก่ค่ะแม่ น่าทานมากนะคะจัดเต็มจริงๆนะคะ fine dining พี่เกล้าขอบคุณมากเลย
พี่เกล้าเรียกว่าเป็นแก้ว แก้วช็อต
แก้วช็อต
สำหรับพี่เกล้าเป็นแก้วช็อต
แก้วช็อตพี่เกล้า
ใช่
ทุกคนรักพี่เกล้ามากนะคะบอกเลยเมื่อไหร่จะประกวดอ่ะเมื่อไหร่จะเริ่มประกวดอ่ะคิดว่าจากที่มากันในงานตอนนี้พี่ว่าใครได้ รางวัลที่หนึ่งคน
ฉันมีในใจอยู่แล้ว ซึ่ง
ไม่ต้องยืนไม่ต้องยืนนั่งนั่ง
มันรู้สึกว่าอยาก
มันสูงเกินมันสูงเกิน
นั่ง สามชื่อที่คิดว่ามีสิทธิ์ชนะวันนี้
ฉันขอกระซิบได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าฉันลำเอียง
พูดมา
ฉันให้พี่นัท
ไม่กระซิบมาใส่ไมค์เขาได้ยินหมดเลยนะ
เรียนเชิญโอ้โหตายแล้วสวยมากเป็นยังไงบ้างพี่เกล้าวันนี้เราอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์แล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือ 20 แล้วปีหน้าก็ 21
วันนี้โอ้โห 21 คุณมาในคอนเซปต์อะไรคะเนี่ยวันนี้
วันนี้ที่ฉันขอเป็นของดีของ Wakanda Forever
อ๋อ จังหวัดอะไรวะ
Wakanda ไง
อ๋อ โอเค และผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่คุณ ขอแสดงความยินดีกับคุณเมย่าสังสาร ไอ้ไข่วัดเจดีย์จากนครศรีธรรมราช
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy Birthday แล้วขอพี่เกล้ามีความสุขมากๆนะคะแม่ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Davika Channel ด้วยนะคะ Happy Birthday ค่ะ
แล้วแม่เอาที่รองจานมาทำไมคะที่รองจาน
ไม่ใช่ อันนี้หมวกน้องใหม่ หมวกน้องใหม่
เนี่ยแหละซีนใหญ่มาละ
หอมเลย
เออ
อาก็บอกให้หอม
ให้ปากเขาให้หอมน้อง เขาให้หอมดาวิ
ฝากกดไลค์กัน
อีกแล้ว
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้ำพาแฟมิลี่นะคะ
คอนเทนต์คือฝากกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมฝาก
คอนเทนต์ต้องเยอะคอนเทนต์ที่แบบคือฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Davika Channel 3 รอบต่ำๆ นี่เขาบอกกดไลค์กดให้เขาหน่อย